สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ มาฝั่งไอ้ปืนใหญ่นะครับ Arsenal นะฮะ ลอนดอนเหนือมั่งนะข้ามมาฝั่งลอนดอนเหนือมั่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นนักเตะ Arsenal นะ Tomiyasu ครับ เป็นใบ mosaic นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบพิเศษนะครับ แต่ไม่ใช่ใบ run นะ แต่สีมันสวยนะ มันสีส้มตัดกับสีแดงนะครับเนี่ย Panini mosaic นะครับ ในปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับ Tomiyasu นะฮะ ใบนี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวผมให้ดูการ์ดนะครับ นี่ สวยมากนะครับ มันสีส้มนะ มันทำให้ดูโดดเด่นนะ <laughs> เออ ถึงแม้ใบนี้ไม่ใช่ใบ run เนี่ย ก็คือแบบรูป mosaic ก็จะทำแบบวิงวับแบบนี้แหละครับนะ แล้วก็จะดูโหสีส้มนะ สวยงามนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะ นี่นะครับ Tomiyasu นะ เป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่ สวยอะนะครับ เป็นหนึ่งใบที่ที่สวยเลยทีเดียวนะครับ กับการ์ดนะ ใบนี้นะ ก็สภาพการ์ดสมบูรณ์นะฮะ ไม่ ยังไม่เห็นตำหนิที่ชัดเจนเนาะนะครับ นี่ฮะ เป็นหนึ่งใบที่น่าเก็บนะ ผมว่าเป็นนักเตะญี่ปุ่นนะครับ เป็นหนึ่งใบที่น่าเก็บเนาะ แต่ติดปัญหาเดียวคือนักเตะด้วยฟอร์มก็โอเคแหละ แต่ปัญหาคือการบาดเจ็บที่ ที่ค่อนข้างที่จะเจ็บง่ายไปนิดนึงนะครับนะ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นขวัญใจเลยนะครับ ที่ชื่นชอบเหมือนกันนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Tomiyasu ใบนี้นะครับ ก็ก่อนที่ลาคลิปนี้ไปก็ผมก็ฝากติดตามนะ ติดตามช่องนะครับนะทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะครับ หรือในเพจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมมารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ คนใหม่นะครับ ดูว่าจะเป็นใครชื่ออะไรเนาะยังก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไงก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ